สวัสดีครับ ผมนัทโตครับ โอเค วันนี้อยู่กับ Five Nights at Freddy's 3 คืน 4 โจโจ กูลื่นเลย ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เอ้ยวันนี้อยู่กับหนูเบลอีกเช่นเคยนะครับผมโจโจ
โจโจะ
นะ ผมนี่เหงื่อซก กูลื่นเลย
เอ๊ะวันนี้เราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
กูลื่นเลยกูไม่กลัว ไปมันมาแล้วไอ้เหี้ย ออดิโอพัง กูลื่นเลยกูไม่กลัวกูบอกเพลงลื่นเลย
เรื่อเริงเออไม่ ลาไม่กลัวไม่กลัว
ถอดหูฟังออกเนี่ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ย เสียวไอ้เหี้ย กูลื่นเลยกูมันไอ้สัส อะไรพังกูถอดหูฟังกูถอดหูฟังอะไรพัง หลวงพ่อ ฮัลโหล Socialcam กูลื่นเลยไอ้สัสกูไม่กลัวแล้ว
โซเชียลแคมกลับมาอีกแล้ว
กูยิ้มเลย ตีหนึ่งเว้ย กูมันอยู่คนเดียวไอ้สัส ไอ้เจ้าฟังหลุดไอ้สัส คลิปแมวแล้ว หมาป่า ไอ้กูว่ากูเปิดเพลงรื่นเริงกูสะใจกูคนเดียว กูมันอยู่คนเดียว กูมันอยู่คนเดียว ตีสองแล้วโอ้ยชิวจังเลยคืนที่สี่
ชิวชิว
ชิวมาก พ่อมึงบับเบิ้ลบอยเกือบอุ้ย
เดี๋ยวไปรอดู
holy shit ที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยจะบับเบิ้ลบอยอัดเต็มจอเลย
พูดไม่ทันขาดค
แม่งไตหลาย อ่ะยัง บอกแล้วเปิดเพลงรื่นเริงมันทำให้เกมสนุกขึ้นนะ
ำเอ๊ะ
กูมันอยู่คนเดียวไอ้สักอะไร กูเก่งก็เนี่ยไอ้เหี้ยที่เขา เหี้ยใจตรง พ่อมึงบับเบอร์บอยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ย กลัว ตีสามแล้วตีสามแล้ว
เย่
เหี้ยเพลงมันจริงเลย โอเคไม่มี สัตว์ เหี้ยกูวนไปวนมากูกลัวเนี่ย จัด เหงื่อโซก เหงื่อเริ่มออก บอมเบอร์บอยพอมึงตายฟัดโลด้า เจอละโอเคค้นพบเป้าหมายละเนี่ย ฮัลโหล หาย หน่อยมันเยอะจังวะ เอ้ยอะไรไอ้เหี้ยตัวอะไรมาเอ้ยเอ้ย ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟังกูไม่ฟังกูไม่ฟังแรงดันออกไป ไอ้เหี้ยมึงมันใครเนี่ย ไอสัตว์มันมาแล้วมันมาแล้วกูเห็นแล้ว เชี่ยน่ากลัวไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่จอเต็มจอเลยอะ
วันนี้ไม่กลัววันนี้ไม่กลัว
เมื่อกี้ก็ไม่กลัวแต่นั้นกลัวแล้วเนี่ย
<laughs>
ไอ้เชี่ยตัวเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลย แม่งมาเต็มจออ่ะ เหี้ยพ่อตายสัตว์ สัตว์แม่ง
ฝึกสายตา
หมาป่าหมาป่าใจเย็นเย็น ไม่ได้แดก ไอ้เหี้ยกดแล้วมันกดอะไรใกล้ๆตรงที่กูอยู่เนี่ย ตีห้าแล้ว กูขอ
เย่
กูว่า กูกลับมาเป็นจามพระประดิษฐ์ก็ได้ชิบหาย โอ้ใครมาหน้าแคมใคร มาแล้วด้วย มาแล้วด้วยหรือเช่น มาทางไหนวะ กูโดนแล้วไงกูก็โดนแล้วเหี้ยไม่รอดแล้ว กูฟัง หมาป่า กูโดนแล้วเหี้ยมันมาแล้ว ไอ้พ่อมึงตายพ่อมึง บอกเลยนะครับว่า กูเลิกเล่น